ยกจะมาเล่าให้ฟังนะคะอยู่ๆวันนี้ก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาขอให้เราโอนเงินคืนให้เขาแจ้งว่าเขาโอนเงินไม่ให้เราผิดนะคะทําธุรกรรมซ้ํากันสองครั้งโอนคืนให้ได้ไหมไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วมีการร้องห่มร้องไห้แล้วด้วยนะคะโทรหาเรา3ามสี่ครั้งเราก็งงว่าทาไมอยู่ๆให้เราโอนเงินคืนให้ซึ่งธุรกรรมก็ไม่ตรงกันพอสอบถามยอดว่าโอนเท่าไหร่ก็ไม่บอก บอกแค่ว่าโอนเข้าธนาคารไทยพาณิชย์แต่ประเด็นที่ร้านใช้แค่ธนาคารกสิกรอ,อย่างเดียวเดี๋ยวโยกจะเปิดให้ดูนะคะสายสนทนาแบบนี้มาได้ยังไงนะคะโอนเงินอะไรคะโอนผิดนะ่ะเข้าบัญชีเอไทยพาณิชย์ของพี่สองสองครั้งอ่อะมันมันเหมือนผมตัม้งอัตโนมาติไว้อะ เสียงเหมือนเขาจะร้องไห้เลยบอกว่าโอนเงินผิดตั้งอัตโนมัติโอนให้ที่ร้านสองครั้งถามยอดก็ไม่บอกถามเลขบัญชีอะไรก็ไม่ยอมบอกด้วยเช่นกันนะคะในกรณีแบบนี้นะคะเราห้ามโอนคืนให้เด็ดขาดเราไม่รู้ว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเป็นแกลงคอ l l center ไหมเป็นบัญชีม้าหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราโอนไปให้เราเองก็จะมีความผิดด้วยเนื่องจากว่าโอนเงินให้บัญชีมา้าบัญชีเราอาจจะโดนอายัดได้ในกรณีที่แบบนี้นะคะให้เขาติดต่อเจ้าหน้าที่อย่างเดียว <ม>ลูกค้าซื้อ<ด>อะไรท<ด>ี่ร้านคะไม่ได้ซื้อเลยครับอ้าไม่ได้ซื้อจะโอนได้ยังไงคะแต่ผมมีสลิปนะครับมีสลิปแจ้งที่ธนาคารได้เลยค่ะถ้าโอนเงินผิดธนาคารจะติดต่อมาหาเราเองค่ะโอเคครับท่านัา้น่ติดต่อธนาคารได้เลยนะคะให้เขาแจ้งเรื่องมาค่ะที่ร้านจะได้เข้าไปเช็คให้ค่ะ เห็นไหมคะพอโยกถามอะไรไปเขาไม่รู้เรื่องสักอย่างบอกให้แจ้งธนาคารได้ไม่นานเขาก็ติดต่อกลับมาอีกบอกพี่ผมมีสลิปตอนนี้ผมไปธนาคารแล้วเราของ่ายๆขอแค่เลขบัญชีเราเลขอะไรยังไม่รู้เลยแล้วที่สําคัญ,ญยอดเท่าไหร่ก็ไม่บอกพอถามไปถามมาโอนผิดในกรณีแบบนี้นะคะใครก็แล้วแต่ที่โทรมาแบบนี้เราห้ามโอนโดยเด็ดขาดปล่อยไว้อย่างนั้นเลยถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะเจ้าหน้าที่ติดต่อหาเราเองเพราะเราไม่มีความผิดเขาโอนเข้ามา แต่เราโอดออกไปมีความผิดทันทีป้องกันตัวเองไว้นะคะฟังได้อย่างเดียวห้ามทาธุรกรรมต่างๆตามที่เขาแจ้งโดยเด็ดขาดค่ะป้องกันเอาไว้เพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆค่ะ